อย่างมากเลยนะคะ เราจะไปชม วี ที อาร์ แนะนำคณะนี้กันก่อนสำหรับคณะเทคโนโลยีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อเอกนะครับ
ผมชื่อโอ้ครับ
ครับ จากคณะเทคโนโลยีนะครับสำหรับคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะครับ เป็นคณะที่เปิดทำการเรียนการสอนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการเกษตร และก็อุตสาหกรรมเกษตรนะครับ นั่นก็คือมีอยู่สองคำนะครับคำว่าเทคโนโลยีการเกษตร และก็อุตสาหกรรม มาดูกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ ก็จะได้แก่สาขาเกษตรศาสตร์วิชาเอกพืชไร่นะครับสองก็คือสาขาเกษตรศาสตร์วิชาเอกพืชสวนสามสาขาสัตวศาสตร์นะครับสี่สาขาประมงนะครับ ส่วนกลุ่มฝั่งทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ ก็จะได้แก่ สาขาวิชาที่ห้านะครับสาขาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการนะครับ สาขาวิชาที่หกก็คือสาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ สาขาวิชาที่เจ็ดก็คือสาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ส่วนแต่ละสาขาจะเริ่มเรียนเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยวเริ่มจากพี่โอแล้วกันนะครับ
ครับผมสำหรับสาขาแรกนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการนะครับหากน้องๆได้ได้เข้ามาศึกษาในสาขานี้นะครับจะเรียนเกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารนะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารโภชนาการนะครับให้ตรงความต้องการของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ตรงตามข้อกำหนดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโดยผู้เรียนเองนะครับจะเรียนเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารนะครับเคมีอาหารนะครับการวิเคราะห์อาหารนะครับรวมไปถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับจุลชีววิทยาความปลอดภัยในอาหารนะครับรวมไปถึงการวิเคราะห์ทางประสาทสัมผัสแล้วก็การทำเบเกอรี่ด้วยนะครับสำหรับสาขาต่อมานะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับหากน้องๆนะครับได้เข้ามาศึกษาในสาขานี้นะครับสาขานี้นะครับจะเป็นสาขาที่นำองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเทคโนโลยีและวิศวกรรมนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อผลิตภัณฑ์นะครับอุตสาหกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับโดยกระบวนการสร้างเซลล์พืชจุลินทรีย์นะครับน้องๆก็จะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการ หมักนะครับการทำไวน์นะครับการทำโยเกิร์ตนะครับเป็นต้นนะครับสำหรับสาขาต่อมานะครับสาขาวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับสาขานี้นะครับหากน้องๆได้เข้ามาศึกษานะครับจะเป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับให้ตรงความต้องการของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ตรงตามข้อกำหนดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับโดยผู้เรียน A นะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับเคมีวิเคราะห์นะครับจุลชีววิทยาความปลอดภัยทางอาหารนะครับรวมไปถึงการวิเคราะห์ตลาดนะครับเกี่ยวกับผู้บริโภคนะครับรวมไปถึงนะครับการจัดการนวัตกรรมด้วยนะครับ
ครับต่อมานะครับสาขาวิชาที่สี่นะครับก็คือสาขาเกษตรศาสตร์วิชาเอกพืชไร่ แล้วก็สาขาวิชาที่ห้านะครับสาขาเกษตรศาสตร์วิชาเอกพืชสวนสองสาขานี้นะครับเป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวข้องกับการผลิตพืชนะครับการใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการผลิตพืชด้วยนะครับน้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์นะครับการเก็บเมล็ดพันธุ์การเพาะปลูกต่างๆนะครับถ้าเป็นวิชาเอก พืชไร่นะครับน้องๆก็จะเน้นไปทางพืชที่ใช้ในอุตสาหกรรมแป้งอุตสาหกรรมน้ำตาลอุตสาหกรรมเอทานอลก็จะได้แก่พวกกลุ่มพืช พวกข้าวพวกมันสำปะหลังนะครับพวกยางพาราพวกนี้นะครับถ้าเป็นวิชาเอกพืชสวนนะครับน้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวข้องกับพืชสมุนไพรนะครับพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับพวกนี้นะครับสาขาวิชาที่ห้านะครับ ที่หกเนาะสาขาวิชาที่หกนะครับสาขาสัตวศาสตร์สาขาวิชาสัตวศาสตร์จะเรียนเกี่ยวข้องกับการผลิตสัตว์แต่ว่าจะเน้นไปทางสัตว์ที่เราใช้ในการบริโภคนะครับสัตว์เศรษฐกิจที่เราใช้ในการบริโภคตัวอย่างเช่นพวกหมูพวกไก่ไข่ไก่เนื้อหรือว่าพวกนกกระทาพวกนี้นะครับน้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับเทคนิคการผสมพันธุ์นะครับการปรับปรุงพันธุ์สัตว์หรือว่าโภชนาการอาหารสัตว์พวกนี้นะครับสาขาวิชาที่เจ็ดนะครับก็คือสาขาประมงนะครับสำหรับสาขาประมงน้องๆจะได้เรียนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับการเพาะการขยายพันธุ์นะครับอยากรู้ว่าพวกเขาที่เขาเลี้ยงปลาสวยงามนะครับเขาเพาะปลายังไงให้มันเป็นลายไทยเพาะยังไงให้มันสวยๆก็สามารถเรียนได้นะครับเพาะปลานอกฤดูเพาะยังไงนะครับการให้อาหารแล้วก็คุณภาพน้ำพวกนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับเจ็ดสาขาของคณะเทคโนโลยีนะครับเปิดรับช่วงไหนบ้างครับพี่โอครับ
ครับสำหรับโครงการที่คณะเทคโนโลยีเราเปิดรับสมัครนะครับรอบที่หนึ่งนะครับรอบ Portfolio นะครับมีด้วยกันสองโครงการนะครับโครงการที่หนึ่งนะครับโครงการเพชรอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีนะครับโครงการนี้นะครับเปิดรับทั้งหมดเจ็ดสาขาวิชานะครับเปิดรับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสำหรับโครงการที่สองนะครับโครงการความร่วมมือทางการศึกษาเพื่อสานต่ออาชีพการเลี้ยงโคนมกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับคณะเทคโนโลยีนะครับเปิดรับนะครับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับโครงการที่สองนะครับเปิดรับเฉพาะนะครับน้องๆที่มีความสนใจนะครับในสาขาวิชาสัตวศาสตร์เท่านั้นนะครับ
ครับทั้งหมดเจ็ดสาขานอกจากที่เรามีพื้นที่อยู่ที่ขามเรียงมอใหม่ตรงนี้แล้วนะครับเรายังมีอีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยนะครับฟาร์มมหาวิทยาลัยมหาสารคามตรงนั้นจะเป็นพื้นที่สำหรับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพสำหรับน้องๆทางด้านการเกษตรนะครับมีแปลงทดลองทางการเกษตรนะครับมีฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับมีโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับนอกจากนั้นก็จะมีโรงงานแปรรูปนะครับสำหรับน้องๆทางฝั่งของอุตสาหกรรมนะครับก็จะ ทางอุตสาหกรรมอาหารจะมีโรงงานแปรรูปด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางทีมอาจารย์จากภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ทางอาจารย์เทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยีของเรานะครับ ร่วมมือกับ วี แพน Go ของพี่เคนภูมิภูมินะครับ ก็จัดโครงการคอร์สอบรมออนไลน์นะครับ เทคนิคการเพาะเลี้ยงไม้ด่างเนื้อเนื้อเยื่อไม้ด่างนะครับ ที่เพิ่งจบคอร์สไป อันนี้คือตัวอย่างการ เรียนปฏิบัติการนะครับ ที่เราสามารถที่จะต่อยอดเป็นอาชีพของเราในอนาคตได้นะครับ
ครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับหากน้องๆนะครับสนใจนะครับที่จะเข้ามาศึกษาต่อในคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับน้องๆนะครับสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากทางเว็บไซต์ของคณะเทคโนโลยีได้เลยนะครับที่ทางเว็บไซต์นะครับ เทคโน ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท จี เอช นะครับหรือทางแฟนเพจของคณะเทคโนโลยีเลยนะครับน้องสามารถพิมพ์เข้าไปนะครับเป็นภาษาไทยนะครับคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับแล้วก็น้องๆนะครับสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากเพจของแต่ละสาขาของคณะเทคโนโลยีได้เลยนะครับสำหรับสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการแล้วก็สาขาวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับที่เพจ Food Tech เอ็ม เอส ยู ครับสำหรับสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับน้องๆสามารถติดต่อได้ที่เพจเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับสำหรับสาขาวิชาเกษตรศาสตร์นะครับทางวิชาเอกพืชสวนและวิชาเอกพืชไร่นะครับน้องๆสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจเทคโนโลยีการเกษตรมมสครับสำหรับสาขาวิชาสัตวศาสตร์นะครับน้องๆสามารถติดตามที่เพจนะครับสัตวศาสตร์มมสครับสำหรับสาขาวิชาประมงนะครับน้องๆสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมทางเพจที่สาขาประมงมมสครับ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด สาขาของคณะเทคโนโลยีนะครับ น้องๆหลายๆคนอาอาจจะไม่ยังไม่รู้ว่าทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราเนี่ยมีสาขาเกี่ยวข้องกับทางการเกษตรไหมมีสาขาที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกษตรไหมนะครับจริงๆมีนะครับแต่ว่าจะอยู่สังกัดที่คณะเทคโนโลยีนะครับเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับน้องๆตัดสินใจ ถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับสาขาทางด้านการเกษตรนะครับสัตวศาสตร์ประมงหรือว่าเกี่ยวกับสาขาเทคโนโลยีการอาหารด้วยโภชนาการนะครับหรือว่าสาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร และสาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับน้องๆสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมตามตามเพจที่พี่โอพูดไปเมื่อกี้นะครับจะได้รู้ว่าพี่ๆที่เขาเรียนปฏิบัติการ หรือว่าฝึกประสบการณ์วิชาชีพพาการเรียนยังไงนะครับจะมีรูปถ่ายแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้พี่เอกกับพี่โอก็ต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดทีเดียวเชียวนี่คือคณะเทคโนโลยีนะคะพี่เอกแล้วก็พี่โอค่ะได้พูดถึงเรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะเครื่องดื่มอะไรนะไวน์ไวน์เมื่อสักครู่นี้อ่ะใครเรียนคณะนี้นะจะได้ผลิตแล้วก็ได้ชิมไวน์ด้วยนะน่าสนใจทีเดียวพี่ขวัญจะสมัครเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยเอาละค่ะสำหรับของรางวัลห้าแชร์นะคะแชร์แล้วเรียบร้อยนะคะเกมยังมีให้เล่นกันอย่างตลอดต่อเนื่องเลยนะคะถ้าไม่มีอะไรจะแจกพี่ก็เดี๋ยวแจกพี่ขวัญนี่แหละนะเอาไปเลี้ยงดูได้เลยนะคะห้าแชร์ในวันนี้นะคะคนแรกที่ได้รับรางวัลจาก เอ็ม เอส ยู Gift Voucher เป็นของน้องฟิล์มฟิล์มค่ะ ขอบคุณ Sound Effect ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งคนแหมแจกเยอะทีเดียวเลยนะคะ อีกหนึ่งคนที่บอกว่า ห้า แชร์เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ น้องสุกัญญาค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อีกหนึ่งคำถามถามเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับคณะถัดไป น้องๆหลายคน